สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมช่างไก่ปาเจโร่นะครับ เดี๋ยวคันนี้จะมารีวิว Fortuner ตัวนี้เสร็จละครั้งก่อนก็ ส่งไปคันหนึ่งละ คันนี้ก็คันใหม่อีกคันหนึ่งครับ คันนี้ เดี๋ยวมาดูคันนี้คันนี้จะเป็นทรงที่ว่า เบาะไว้ข้างหนึ่งครับคันนี้ คันนี้จะเบาะไว้ตัวหนึ่ง ส่วนตัวใหญ่จะเอาออกครับตัวนี้ รูปทรงก็จะคล้ายๆกันหมดเพราะทรงนี้จะเป็นทรงที่ สะดวกที่สุดละของผม สำหรับคนสูงอายุนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในว่าเป็นไงตัวนี้จะมีฟองน้ำหมดเลยนะ ฟองน้ำผมตัดไปหมดเรียบร้อยแล้ว แล้วพรุ่งนี้ก็ยกเข้าออกได้ปกติ และตัวนี้ก็เหลือบอกว่าตัวเล็กตัวหนึ่งตัวใหญ่เอาออกครับ เดี๋ยวเราก็มี เก๊หลัง ตัวนี้ก็เป็นเก๊หลัง เป็นไม้ ดึงออกมาไว้วางพวก เตาแก๊สไอ้พวกนี้ได้อยู่ ส่วนตัวนี้ก็เป็นที่วางของเหมือนเดิม คล้ายๆกับรุ่นที่ผมทำ ช่วงแรกครับนี่ก็เก็บของได้ปกติครับ ตัวนี้มันจะตอบโจทย์มากครับ ทางนี้ นี่ครับ เราก็สามารถเก็บของได้ปกติครับข้างใน ส่วนตัวนี้ก็ ยกออกได้ตัวนี้ก็เก็บของได้ ตัวนี้ก็น็อตตัวนี้ถอดน็อตตัวนี้ก็ยกออกได้เลยครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูชุดหน้าว่ามีอะไรมั่งนะ ชุดหน้าก็จะมีตัวนี้เป็นป๊อกอัพที่วาง ของ ส่วนรูตัวนี้ ลูกค้าให้เจาะใส่รูแก้ว พอเรา จะใช้งานก็เราก็ดึงขึ้นมาครับตัวนี้ นี่ปึ๊บ ดึงมาแล้วนะตัวนี้เจ้าของต้องการโต๊ะ ออกไปทางนี้ครับ ทุกทีจะเป็นโต๊ะหันออกไปข้างหลังใช่ไหมครับแต่ตัวนี้เจ้าของต้องการให้ออกไปทางหน้า เพราะว่าเวลาเขานั่งตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ลงให้ดูนะเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้น เห็นไหม ตัวนี้เก้าอี้เห็นไหมครับตัวหนึ่งตัวนี้ก็ถอดออกได้ครับ ตัวนี้ถอดออกไปก่อนเลยกระดาน นี้แยกออกได้ครับตัวนี้ เดี๋ยววางหลังก่อนดีกว่า นี่ครับ กระดานตัวนี้ผมก็ใส่ขาไว้เห็นไหมครับแล้วก็หมุนเข้าออกได้เลยเห็นไหมตรงช่องนี้ ส่วนตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่า ใครจะเอาเบาะคู่ใหญ่ตัวใหญ่มาใส่ก็ถอดกล่องนี้ออกได้เลย แล้วก็มาใส่แทนได้ เบาะคู่กลางก็จะอยู่ครบ ส่วนกล่องท้ายนี่เราไม่ต้องถอดออกเลยนะ เราก็อยู่กับรถตลอดเลยเพราะว่ามันอยู่คนละส่วนกัน เดี๋ยวเรามาเอาเบาะลงนี่ครับเราลงแล้วนะ ปุ๊บ ผมถ่ายมือเดียวก็ยายนี่หน่อยนะเดี๋ยวแป๊บ ตัวนี้ก็ เห็นไหมครับ จะนั่งได้ปกติคน ตรงนี้ก็เป็นที่วางของได้เลย ใส่แก้ว เห็นไหมครับ จะนั่งอยู่ทางนี้ออกได้เลย นี่จะเป็นทรงนี้เลยครับ เวลาขับรถไปผู้โดยสารข้างหลังก็นั่งได้ และสามารถวางแก้วกินน้ำได้ลงรูเลย เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ ดูข้างหลังใช่ไหมครับนี่ เขาจะออกไปตัวหนึ่ง อันนี้ ตัวนี้จะ เจ้าของสูง170กว่าก็นั่งได้เลยหัวไม่ติดนะครับ เห็นไหมเหยียดทรงนี้ เบาะอาจจะเดินหน้า ตัวนี้ทรงที่เอาเบาะออกข้างเดียวนะครับ เนี่ยถ้าเอาเบาะตัวใหญ่มาใส่ก็เอาตัวนี้ออกได้เลย ยกตัวนี้นี่ น็อต2ตัว ถ้าเราจะเอาลง เราก็ลงปกติ ตัวนี้ก็มีหลุมใหญ่อีกหลุมหนึ่งครับ เห็นไหมครับนี่ น็อตตัวนี้ถอดออกได้เลย แล้วเราก็เอาเบาะใส่ได้ พอใส่เบาะปุ๊บ ชุดนี้จะไม่ติดอะไรเลย เราสามารถไว้เหมือนเดิม โอเคนะครับ ฝากกดติดตามเพจไก่ปาเจโร่ด้วย หรือใครจะเข้าไปดูช่อง YouTube ก็ได้นะครับ พิมพ์คำว่าไก่ปาเจโร่นะครับ เบอร์โทรก็ 0847818148 นะครับผม สวัสดีครับ